สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สวยหล่อ ดั่งกิ่งทองใบหยก ประมวลภาพงานวิวาห์หวาน หญิงตุลย์ งานนี้แม่น้อยเก็บน้ำตาไว้ไม่อยู่ ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดง คู่ของวงการบันเทิงบ้านเรา เมื่อช่วงเช้า 19 พฤษภาคม 65 นักร้องนักแสดงสาวคนเก่ง หญิงรัฐา จูงมือหวานใจสุดหล่อ ตุล ตุลยเทพ เข้าพิธีมงคลสมรสอย่างเรียบง่าย ที่โรงแรมวอลดอร์ฟ แอสโทเรีย โดยมีหน่องอรุโนชา และอัควุฒิให้เกียรติคล้องมาลัย สวมมงคลแฝดเจิมหน้าผาก ก่อนจะรดน้ำสัง อวยพรให้คู่บ่าวสาว บรรยากาศในงานอบอวลไปด้วยความสุข งานนี้ทำเอาแม่น้อยโพงาม แม่เจ้าสาวถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ ในวันที่ลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝา ขณะที่เจ้าสาวคนสวยได้เอ่ยทั้งน้ำตาว่า ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะหลายๆคนได้อยู่ในช่วงชีวิตของหญิง ตั้งแต่เรียนจนทำงาน ทุกคนให้โอกาสในการทำงานกับหญิง ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีวันนี้เหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่ได้มาอยู่ในวันนี้ของหญิงนะคะ ขอบคุณพี่ตุลด้วย ขอบคุณคุณแม่พี่ตุลด้วยนะคะ ที่เลี้ยงดูพี่ตุลมาอย่างดี ให้พี่ตุลได้เป็นผู้ชายที่ดี เป็นผู้ชายที่พร้อมจะดูแล และพร้อมที่จะเข้าใจทุกคน ขอบคุณแม่น้อยที่อดทน เข้มแข็ง แล้วก็ต่อสู้กันมา ทำให้หญิงเป็นคนที่มีความคิดแบบนี้ แข็งแรงแบบนี้ เราพยายามใช้สติและความอดทน ความเข้าใจ ใช้ชีวิตคู่ให้ดี อย่างที่ทุกคนให้พรนะคะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ